สวัสดีจ้าเพื่อนๆในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะทุกๆท่านเลย <laughs> ไอ้กล้องตัวนี้นี่ เวลาถ่ายไลฟ์สดทีไรมันชอบกระตุกกระตูบกระตาบกระตูบกระตาบ คือมือกระดิกกล้องไม่ได้เลยโอ้แจ๋วจริงๆ ที่นี่อาจจะไม่ค่อยมีสัญญาณสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆ ได้เข้ามาดูเข้ามาชมกันแล้วก็อยากสอบถามพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยเนาะสวัสดีสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะทุกๆท่านเลยนะครับ ทำอะไรกันอยู่เนาะ อ้าวคุณโอไม่ได้มาเม้นแรกแน่เลยวันนี้ ทำอะไรกันอยู่เนาะสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดคุ้งวิมานครับ ดูวิวทิวทัศน์สวยมากเลย ติดกับชายทะเลวันนี้ แอบหนีเข้ามาเที่ยวแถวแถว หาดคุ้งวิมานครับที่จันทบุรี มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยดูดิ ภาพและเสียงชัดไหม ผมว่าเสียงอาจจะชัดแต่ภาพไม่น่าจะชัดนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีสัญญาณขนาดอยู่ติดชายฝั่งนะเนี่ย ดูดิ ติดคลื่นลมทะเลแท้ๆยังไม่ค่อยมีสัญญาณเลย สัญญาณจะน้อยนะฮะตรงนี้ครับเป็นจุดชมวิวครับสวยมากเลย สวัสดีครับอิง เมืองยะรา หนุยสวัสดีด้วยครับ กำลังจะทานข้าวครับ วันเฉลิมสวัสดีด้วยนะจ๊ะ เสียงชัดภาพชัดโอเคขอบคุณมากเลยโอ้ยดูดิ วิวสวยมากนะฮะที่นี่ เมื่อกี้เดินขึ้นไปเที่ยวนู่นมารอบหนึ่งแล้วเหนื่อยเลย <laughs> ว่าจะไปหาที่อาบน้ำนอนอยู่สามโมงแล้วนอนสักตื่นหนึ่ง <laughs> โอ้ยดูดิสวยมากเลยนะฮะ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ สวยมากอยู่บนนู้นแหละ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลย ทำอะไรกันอยู่ครับยี่สิบท่าน โอ้โหดูวิวดิ ท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ พ้นออกไปไกลสุดตา วันนี้ก็มา นั่งเล่นนอนเล่นที่จุดชมวิว แถวแถว คุ้งวิมานครับ วิวสวยใช่เอาน้ำทะเลมาฝากสายสามหน่อย จะไปได้ไงต้องใส่ขวดไปดิ ที่ไหนก็เหมือนกันน้ำทะเล เค็มเค็ม เค็มเค็มปีปีเหมือนกันเลย <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ดูดิ มีเต็นท์มีอะไรด้วย เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้สบายเลย ดีนะ ผมว่าดีเหมือนกัน ลืมเอาหมอนมา เสียดายไม่ได้เอาหมอนมา โอ้ รถคันนี้เคยบีบแตรให้ผมด้วยจำได้ ขอนอนเล่นสักตื่นได้ไหมโอ้โหแสบตามากเลย <laughs> โอ้ย โอ้ ยเมื่อย มาพักผ่อนหย่อนใจ <laughs> โอ้ บรรยากาศมันน่าหลับมากเลย ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะแอบไปนอน สักงีบหนึ่ง รู้สึกว่าลมมันเย็นมากเลยแต่ว่าหืมถ้ามีเปมาด้วยก็คงจะดีนะเนี่ย กินด้วยลูกพี่ เอ่อกินลิ้นย่าง เอ่อ ช่างย้อยกินลิ้นย่าง <laughs> โอ้ยสุดยอด กินลิ้นย่าง วันนี้อากาศดีมากเลยแถวๆหาดคุ้งวิมาน สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีคุณสุพจน์ด้วยนะครับนะฮะสวัสดีทุกคนเลยมะยุรีสวัสดีด้วยฮะนั่งรถกลับบ้านจ้าโอเค เค โอ สวัสดีฮะ มากินหมูย่างเพชรบุรีกัน โอ้วันนี้เพชรบุรีเขาคึกคัก เขามี เพื่อนๆในชมรมไปกินเนื้อย่างหมูย่างกันด้วยแจ๋วเลยเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะได้ไปเที่ยวเพชรบุรีนะฮะคงจะได้ผ่านไปเที่ยวอยู่ สวัสดีทุกคนนะครับนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยสามสิบเก้าท่าน พี่ไก่กินข้าวยังยังเลยกินข้าวเช้ามาหน่อยนึงละแล้วก็ป่านเนี้ยบ่ายสามโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลย ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินอยู่ แถวๆเนี้ยมีของขายนะครับของขายเยอะอยู่ มาดูเขาเกี่ยวข้าวที่บาง ที่บางเลย อ๋อ ดูเขาเกี่ยวข้าวใช่ไหม อ่าสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาสวัสดีสวัสดีทุกคนเลย อยู่ไหนครับอยู่หาดคุ้งวิมานครับ หาตีหนูอ๋อ หนูนาใช่ไหม สวัสดีทุกคนนะครับนะฮะสวัสดีทุกคนเลย มาหาหมอนทองมาหนุนหัวสักลูก ผมว่ามันจะหายากแล้วนะตอนนี้หมอนทองนะแถวจันทบุรีจะเหลือรถทุเรียนวิ่งไม่กี่คันเอง เห็นเมื่อเช้าผมเข้าไปผมผ่านมาทางเนี้ยเห็นเขามีตัดอยู่เหมือนกัน หมอนทองหรือชะนีก็ไม่รู้นะฮะแต่ลูกมันแลลูกแลมันเล็กๆมันมันจะเริ่มวายแล้วมั้งที่จันทบุรีเนี่ยหมอนทอง ดับเบิลยู โอ โอ อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ เฮ็ดอีหยังอยู่ ละเอียดงานนี้นะฮะ ละละเอียดงานนี้อืม ขอบคุณสำหรับภาพสวยๆเมื่อเมื่อวานนะครับ เอ่อโอเคหนุ่นหนุ่ยด่วนไร้สาระ ยังยังลงคลิปไม่หมดเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันลงไม่ได้ เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวเย็นๆลองอัพใหม่อีกทีนึงเมื่อเมื่อตอนกลางวันลองอัพไปแล้วแต่มันอัพไม่ได้ไม่รู้มันติดอะไรของมันสักอย่างหนึ่ง Facebook มันก็ไม่ค่อยนิ่งเลยเหลืออีกประมาณ สองสาม คลิป ไปถ่ายมาได้ประมาณ ห้าหก คลิปอยู่ ลงไปแล้วสามคลิปประมาณนั้นเนาะ รถเยอะมากเลย จากการร่วมแรงร่วมใจของ เอ่อ หนุ่มรถดั้มนะครับ ร่วมกันไปขนหิน เข้าวัดมณฑล ตำบลเทพนิมิตร อำเภอเขาสมิงแล้วก็จังหวัดตราดนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะฮะใครเข้ามาแล้วสอบถามพูดคุยกันได้นะเฮ้ยนี่ผม เอ่อผมไลฟ์ในชมรมหรือว่าใน Facebook ตัวเองก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวอีกสองเดือนผมจะออกรถคอกมารีวิวรถคอกหน่อยนะครับได้ได้ สุทรีครับสวัสดีด้วยนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับไม่มีหมอนทองเอาพวง มณีมาแทนก็ได้ <laughs> เออใช่ ตอนนี้มันจะเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นรุ่นหลังอะ รุ่นแรกๆมันจะหมดไปแล้วรุ่นหลังๆเนี่ยมันจะเหลืออยู่น้อยมากเลย เอ่อโควิดหายผมจะขับรถจากกรุงเทพไปประเทศสหรัฐอเมริกาอืม สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนเลย เออ ขายของอยู่ตลาดนัดอำเภอตาพระยาสระแก้วนะฮะใครผ่านมาอุดหนุนได้ครับ สวัสดีนะครับใครเข้ามาสวัสดีสวัสดีทุกคนเลย อยู่ตราดฮ้อนบอ <coughs> ผมอยู่จันทร์ครับไม่ได้อยู่ตราดนะอยู่ จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวผมขอใส่แว่นตาดำดูดิว่าจะอ่านคอมเมนต์เห็นไหมแสบตาใส่อันนี้ไม่ไหว <laughs> มันแสบตา แสงมันแรงจัดเลย เออพอได้อยู่แต่มองไม่เห็นอีก เออ เดี๋ยวผมขอใช้ กล้องขัดกันนิดโอ้ยเดี๋ยวมันตก อืมอืมอืม มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยเดี๋ยวผมขอใส่แว่นแป๊บนึงนะแว่นมันไม่ชัดเดี๋ยวขอเอา ผ้าเช็ดแป๊บนึง วันนี้อากาศดีมากร้อนแล้วก็มีอากาศลมโชยเย็นๆแถวแถวริมชายหาดคุ้งวิมานนะครับใครเคยมาเที่ยวบ้างคุ้งวิมาน มีใครเคยมาเที่ยวอะไรบ้างครับคุ้งวิมาน สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ <laughs> พอใส่แว่นตาดำก็ มองแสงไม่เห็น เอาละมา ค่อยๆเขม่มเมาสวัสดีทุกคนนะฮะ เข้ามาถ่ายรูปกันเยอะเลยที่นี่ เออ แว่นก็ดำไปหน่อย โอ้ มองไม่เห็น ต้องหาซื้อแว่นบางๆอีกหน่อยนึงละ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เพิ่งกลับ เพิ่งกลับเข้าบ้านใช่ไหมฮะ อืม ชุมพร ทุเรียนกำลังตัด อืม ใช่ เพราะว่าเขาลงไปตัดทุเรียนแถวทางนู้นกันเยอะแล้วเนาะ ส่วนมากเพื่อนๆเราก็ลงไปทางชุมพรเนี่ยเยอะแล้ว เพราะทุเรียนทางชุมพรก็เริ่มออกแล้ว สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลย ถ้าขับรถคอกไปเที่ยวต่างประเทศมันจะเป็นอย่างไร อืม แก่แล้วตาไม่ดี <laughs> ประมาณนั้นแหละ ผมว่าแก่แล้วไม่มีอะไรดีสักอย่างนะคนเราเนี่ย เวลามันแก่แล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะ อะไรอะไรก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะฮะ ใครเข้ามาแล้วสอบถามพูดคุยได้ เอ่อ ได้ดัดแหนบข้างหลังขึ้นไหม ถ้าไม่ดัด ถ้าไม่ดัดขึ้นต้องใส่ลูกยางหนา แหนบ สิบสอง มิลต้อง ห้าหก ตัวนะฮะ สอบถามหน่อยครับพี่ไก่ ผมใส่ล้อ สิบห้า นั่นนะ เอาตามช่างหยอยบอกนะฮะ ช่างหยอยเขาเป็นช่าง เขาจะรู้นะฮะ เสริม เสริมนิดหน่อยหมายถึงกี่แผ่น ปกติ spacer ยืน standard ยืนพื้น เขาจะใส่ประมาณ ห้า คู่ไม่ติดซุ้ม เพชรบุรีเกษมร้อนมากเลย อืม ผมยิ่งแก่ยิ่งหล่อ โอเค ด่านทับช้างคือฮ้อนแท้ครับ <laughs> แสงมันแรงจัดเลย ผมขอแอบหลับตรงนี้สักงีบหนึ่งได้ไหม ผมว่าบรรยากาศมันดีมากเลยนะ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วแหละไปหาอะไรกิน เอ่อ อุดรร้อนมาก สามสิบหก องศา บางบ่อร้อนมาก เอาละ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินดีกว่า แล้วก็ อืม ง่วงนอนไม่ใช่อะไร คือถ้ามัน ถ้ามันบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะ ผมเองก็ไม่ค่อยไหวแล้ว รู้สึกว่ามันจะง่วงนอน แล้วก็ไปหาอะไรกิน ไปหาอะไรกินสักหน่อยนึง แล้วก็เราก็นอน ขอปั่นแอร์นอนสักชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวเย็นๆค่อยว่ากันใหม่ <laughs> วันนี้มาพักผ่อนแถวๆริมชายหาด อาจจะวูบวาบหน่อยนะ ไปครับ ไม่ไหวแล้ว เมื่อย ไปนอนในห้องแอร์ดีกว่า <laughs> นี่ผมมากับคันนี้ เอาเพื่อนคู่ใจมา แล้วก็ค่อยๆย่องเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> ก็น่ารักนะ เขาสามารถที่จะขึ้นเนิน ขึ้นเนินนางพญา ขึ้นเนินนางพญาเนี่ยก็คือขึ้นได้ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆขึ้นนะ คือมัน มันวิ่งไม่เร็วหรอก แต่ว่ามันก็พอไปได้ เนี่ย มากับคันนี้เลย แน่ แจ๋วมากนะฮะ ไป กลับไปที่รถกันดีกว่า ผมมาไกลนะ วันนี้วิ่งอยู่แถวๆเนี้ย วิ่งแบบวิ่ง วิ่งแว้นไปแว้นมาอยู่แถวๆเนี้ย <laughs> แต่ว่าก็ค่อยๆวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ค่อยๆกระด้องกระแด้งไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย สุดยอดมาก <laughs> มันไปได้แต่มันไปไม่เร็วหรอก มันก็พอที่จะ คือพูดง่ายๆว่ามัน มันวิ่งหนีหมาไม่พ้นอ่ะ <laughs> คือถ้ามีหมาเนี่ยมันหนีหมาไม่พ้นหรอกนะครับ ดึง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 ดูชายหาดดิ แถวแถวริมชายหาดคุ้งวิมานสวยมากเลยครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะ ต้องขออภัยนะ โอ้ย แจ๋วมากเลย แจ๋วมากเลย ดูสิ วืดไปเรื่อยๆ อยากหาอะไรกินอยู่ รถผมอยู่นู้นนะ จอดไกลมากเลย เนี่ยแถวเนี้ยก็จะมีแบบเหมือนเขต เอ่อ เหมือนรถจักรยานวิ่งได้ จริงๆไอ้รถแบบเนี้ยจริงๆเบรกมันน่าจะเอามาไว้ข้างขวานะ ผมว่าผมจะต้องดัดแปลงเบรกให้มันมาอยู่ด้านขวาแล้วล่ะ มันอยู่ด้านซ้ายรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ ด้านขวาให้มันมันจะได้เบรกได้ไงขับมือเดียวได้ อันนี้มันเบรกมันอยู่ด้านซ้ายไง ขับเร็วไม่ได้ขับผมวันนี้ผมลงเนินนางพญามาต้องใช้ขาเบรกโอ้โหคือแบบพูดง่ายๆว่าขาเบรกรองเท้าผมสึกหมดเลยอ่ะ <laughs> นี่สวยมากเลย สวยมากอะวิวมันสวยมากนะฮะ ดูดิ ท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ เมื่อกี้รถเบนซ์เข้ามาจอดตรงนี้คันหนึ่งเขาก็มานั่งพักผ่อนกินลมชมวิวกันอยู่ตรงนี้แหละ ผมก็จอดอยู่ตรงนู้นอ้าวรถฟอร์จูเนอร์ไปหาย เดี๋ยวผมจอดอยู่ตรงนู้น หาอะไรกินหน่อยดีกว่า ก็ไปทางนู้นนะไปได้นะแต่ว่ามันขึ้นเนินเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูนะขึ้นเนินตรงนี้มันขึ้นไม่รอดหรอก ขึ้นเนินมันสูงมากมันจะขึ้นได้แต่ว่า มันจะขึ้นได้ แต่ว่ามันจะขึ้นได้ไม่ไม่เร็วนะครับมันจะขึ้นไปแบบช้าๆ ผมจะขี่ขึ้นไปให้ดูนะ ผมก็อยากทำคลิปเหมือนกันนะว่าจริงๆมันดันเนินนะมันดันได้ไม่ คือมันบิดปื๊ดเลยนะมันไม่ไปหรอกแต่ถ้าเราค่อยๆบิดมันจะไปนะฮะให้มันแบบให้มันขึ้นประมาณประมาณเนี้ยดูดิว่ามันจะไหวแค่ไหนดูนะ ถ้ามันไม่ไหวเราก็ใช้ขาช่วยนะ ดูนะ มันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะฮะถ้าขี่ประมาณเนี้ยมันจะขึ้นได้นะครับดูดิ <laughs> โอ้ยเนินสวยมากเลยดูเออ โอ้ยสวยมาก โอ้สวยมากๆเลยเนี่ยถ้าค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยมันขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเราบิดแบบปื๊ดไปเลยอ่ะบิดแบบคันเร่งหมดเลยมันไม่ไปนะฮะอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้เป็นทางส่วนบุคคลเขาห้ามไป ดูวิวดิสวยมากผมชอบมากเลย อยู่กับทะเล เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเนินนู้นนะดูที่ว่ามันจะไปรอดไหมดูนะ เนี่ยมันขึ้นเนินมานะ แต่เวลาขาลงเนี่ยต้องบอกว่าเราจะต้องใช้มือซ้ายกำเบรกช่วยนะเพราะว่ามันไม่เหมือนเกียร์ออโต้เหมือนมอเตอร์ไซค์ เอ้ย ใช่หรือเปล่าคือเนี่ยดูดิ มันขึ้นเนินสูงนะค่อยๆขึ้นนะขึ้นได้ค่อยๆคานไปกระด้งกระแดงกระด้งกระแดงเนี่ยมันขึ้นได้นะครับ เออดูดิเออ <laughs> ขึ้นได้เออเนินสูงน่ามากเลยนะมันไปได้นะครับแต่ถ้าเราบิดหมดอะมันไปไม่ได้เราก็บิดนิดเดียวพอบิดให้มันเหมือนมันทำงานนิดเดียวนะฮะ โอ้ยสวยมากเลยดู อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าเดินนะฮะผมว่ามันดีกว่าเดินแน่นอน <laughs> ดูดิ เห็นไหมฮะสูงน่าดูเลย เหลือเนินอีกสูงมากเลยนะ ตรงเนี้ยจะตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำที่ผมรีวิวให้ ถ้าใครมาชายหาด แถวแถวคุ้งวิมานนะครับนะฮะมาเข้าห้องน้ำสาธารณะที่นี่ได้เนี่ยเป็นห้องน้ำจุดจุดห้องน้ำสาธารณะนะครับ ต้องให้เพื่อนๆดูเนาะดูดิมันสูงขนาดไหนอะ สูงนะ ป่ะเดี๋ยวผมจะลองขี่ไปอีกนิดนึงนะดูดิว่ามันจะไปรอดไหม อ่ะดูดิมันจะรับน้ำหนักผมหกสิบกิโลแล้วก็มันจะสามารถพาผม ขึ้นไปรอดไหมเนี่ยคือถ้าบิดหมดเลยเนี่ยมันไม่ไปเห็นไหมฮะถ้าบิดหมดมันไม่ไปต้องใช้ขาช่วย <laughs> แต่ถ้าเราบิดนิดเดียวน่ะบิดแค่นิดเดียวบิดพอให้มันทำงานนะครับมันก็จะไป เนี่ยผมว่าขาขึ้นแล้วนะเห็นไหม บิดนิดเดียวพอบิดพอให้มันทำงาน แต่ถ้ามันหนักเกินมันก็ตื้อมันก็ไม่ไปนะครับเออเอาโยกหน่อยโยกโยกหาเหลี่ยมหน่อย โยกหาเหลี่ยมหน่อยโอ้ <laughs> ไม่ไหวนะครับ ต้องใช้ขาช่วยนะฮะ บิดนิดนึงบิดนิดนึงโอ้ยมันสูงชันจัดเลยมันได้แค่นี้แหละครับ ได้ครึ่งเนิน มันสามารถทำความเร็วได้ประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พูดง่ายๆว่า มันจะ ขึ้นเนินเนี่ยมันจะส่งเนินไม่ไหว งั้นเอาเป็นอันว่าได้แค่ครึ่งเนินก็แล้วกันเนาะ งั้นขอตัวลงก่อนถ้าลงเนี่ยจะต้องใช้ <laughs> เพราะเราใช้มือเดียวไง จะต้องเอามือเนี่ยบีบเบรกมันด้วยนะครับไม่อย่างนั้นมันไหลลงเร็ว มันลงเร็วมาก <laughs> ผมก็กลัวจะลื่นหัวแตกนะฮะใช้เอามือกำเบรกไว้หน่อยหนึ่ง เลียเบรกเลียเบรก จะเลียเยอะเดี๋ยวเบรกไหม้ <laughs> ค่อยๆไป นี่ มันเยี่ยมมากเลยนะครับ มันเหมาะแก่ พกพามันมาเที่ยวด้วยนะฮะโอ้โหตรงนี้สวยมากดูดิ สวยมากเลย มีต้นสนด้วยฟู่ เยี่ยมมากเลย ไป เอามือกำเบรก แตะเบรกไว้นิดนึง ทางตรงนี้สวยมากครับคุ้งวิมาน ใครที่จะมาเที่ยวก็มาตรงจุดชมวิวตรงนี้ก็อย่าลืมนะถ้าปวดห้องน้ำก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับรถขึ้นมานิดนึงเดินก็ได้ครับ แต่ถ้าปวดเยอะๆอย่าเดินนะครับเดี๋ยวมันไหลก่อน <laughs> ก็ขับรถขึ้นไปได้นะครับ นี่มันไหลลงเนินแล้วก็เอามือกำเบรกเลียเบรกไว้นิดนึง ไปได้ครับค่อยๆไป โอ้โห วิวสวยมากดู ไอ้ยะ วิวสวยมากเลย ใครเคยมาแล้วบ้างแถวนี้ โอ้โห ดูดิสวยจริงๆ แบกไปพี่ <laughs> แบกไม่ไหวอะดิ สวยนะวิวสวยมากเลยแถวนี้ เหมาะกับการนั่งเล่นกินลมชมวิว ใครว่างๆก็มาเที่ยวพักผ่อนแถวๆ คุ้งวิมานได้นะ เดี๋ยวผมจะต้อง ขอตัวแล้วแหละเพราะว่า เดี๋ยวจะ หาที่นอนแป๊บหนึ่งปั่นแอร์นอนแป๊บหนึ่งง่วงนอนนะฮะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน ก็ขับรถขึ้นไปนู่นนี่แหละขับรถขึ้นไปบนนางพญาเนินนางพญา เขาก็จะมี เอ่อเกี่ยวกับอาหาร เราก็ไปหาซื้ออาหารแถวนู้นกินก็ได้ มันจะมีเขาขายลูกชิ้นขายอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็มีตอนเย็นๆก็จะมีของขายแต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อเขาจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะไม่ให้อยู่ที่นี่เกินสามทุ่มนะ ก็คือเหมือนว่าถ้าสามทุ่มแล้วห้ามดื่มแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะเขตพื้นที่แถวเนี้ยเขาคงจะแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเขตต้องห้าม ห้ามซ่องสุม เออ <laughs> ขอเก็บก่อน เนี่ยมันไปได้นะครับ ถลอกหมดละ <laughs> วันนี้มันงับมือผมไปรอบหนึ่ง ผมไปบิดไอ้ตัวนี้มัน ได้เรื่อง เออ <laughs> ใช้ได้ เนี่ยดูดิ สวยมาก ถ้าตอนเย็นๆนะผมว่านะที่เนี่ยคงจะแบบ สวยน่าดูเลย เห็นไหมครับ ก็มีคนมาปั่นแอร์นั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่แถวนี้ก็มีเยอะนะครับ เขาก็นอน เดี๋ยวเอ้ยผมก็ไม่ต้องไปไกลเดผมก็ปั่นแอร์นอนตรงนี้ก็ได้ มันเป็นจุดที่นั่งกินลมชมวิวได้สบาย แล้วก็สามารถที่จะนอนพักผ่อนได้นะคันนี้ก็ยังจอดนอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมก็ปั่นแอร์นอนเหมือนกัน ผมมีเพื่อนนอนละ <laughs> แต่ก่อนอื่นต้องเก็บไอ้เพื่อนยากก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวใครเอาไปหาย <laughs> ไม่ใช่ตื่นมาไว้ตรงนี้ตื่นมาใครเอาไปหาย เขาก็ปั่นแอร์นอนเล่นกันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าผมว่า ผมจะต้องไปหาอะไรกินนิดนึงก่อน ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวมันหิว มันหิวแล้วมันจะนอนไม่หลับ เวลาหิวหิวมัน มันนอนแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยหลับไง เดี๋ยวผมขอเก็บไอ้เพื่อนยากก่อน เวลาจะเอาเขาขึ้นรถก็ ให้ให้เข็นไปขี้แตก เออ ใช่ เวลาจะเอาเขาขึ้นรถก็ต้องเช็ดล้อเขานิดนึง เพราะว่าล้อมันเลอะไง <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นที่นอนเราเดี๋ยวมันเลอะ ขอทำความสะอาดล้อหน่อย ยางก็เริ่มรู้สึกว่าจะแบนๆหน่อยๆละ สวัสดีพี่ไก่วันนี้ผมมาขึ้นเงาะเอ่ออยู่มะขามนะครับ ได้คันนี้ที่ไหนมา ที่ชลบุรีอยู่แถวๆบ้านบึงแหละมันจะมีร้านค้าถ้าวิ่งเข้าตัวเมืองอ่ะร้านจะอยู่ขวามือเลยบ้านบึงไปนิดนึง เอ นะเลยเลยเลยบ้านบึงไปนิดเดียวอ่ะมันอยู่ขวามืออ่ะร้านเล็กๆแต่ร้านเขาก็มีเขียนว่าอะไรนะอะไรไฟฟ้านะรถไฟฟ้าอะไรประมาณเนี้ย จริงๆ ผมยังไม่รู้จักชื่อมันจริงๆเลยว่าชื่อมันเนี่ยมันมันเรียกรถไฟฟ้าอย่างเดียว หรือมันเป็นสกูตเตอร์ถ้าสกูตเตอร์มันต้องคันอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมมันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นสกูตเตอร์มันต้องคันแบบคันเล็กๆแบบแบบยืนอย่างนั้นใช่ไหมเขาเรียกสกูตเตอร์ใช่ไหม อย่างนี้มันไม่ใช่สกูตเตอร์นะ เนี่ยมันก็แฮนด์มันก็พับได้ แจ๋วอะก็คือพกพาได้สะดวกแหละ อืม ถ้าเกิดเราไม่ไม่เอาแฮนด์มันออกมันจะมันจะไปได้ไหม ไม่ได้ล้อมันก็บิด ถ้าถ้าเราไม่เอาแฮนด์มันออกเราให้มันไปอย่างนี้เลยอะเราลองดูดิ มันก็จะบิดมันก็จะบิดแฮนด์ ไม่ได้ ต้องเอาออก นี่ไง มันจะอยู่ตรงนี้พอดี นี่ไงเราก็ต้องพับแฮนด์มันด้วยนะ ปั่นแอร์นอนตรงนี้ได้ไหม เนี่ยที่นอนผม เมื่อคืนเอากาน้ำร้อนต้มมาม่ากินหิว หิวรอบดึก เออ ถ้าเรานอนอยู่ตรงนี้ก็โอเคมั้งไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่เรายังไม่ได้กินอะไรเลยอะ ต้องไปหาอะไรกินหน่อยก่อน หรือว่าเดี๋ยวเราตื่นมาค่อยหาอะไรกินเพราะว่า ตอนเย็นๆเนี่ยเขาจะมีของมาขายเยอะมากเลยแถวๆเนี้ย เรานอนก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ยร้อน คันนี้ก็ติดเครื่องได้เราก็ติดเครื่องได้เนาะมันไม่เป็นไรคงจะไม่รบกวน ชาวบ้านเขาหรอกเพราะยังไม่มีใครมาไงตอนนี้ โอ้ยร้อนมาก ระวังรถ ระวังรถล้ม ทับเบาะขาดนะฮะอ๋ออืม ก็เบาะมัน เบาะมันเหนียวอยู่นะฮะแค่ยางมันไปถูกเฉยๆเองแค่ยางรถอ่ะมันไปถูกเฉยๆไม่เป็นไรหรอกถ้ามันขาดเราก็ปะเอาเนาะ สวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่ไม่ไหวง่วงนอนแล้ว เที่ยวทั้งวันเลย วันนี้เหนื่อยเดี๋ยวเย็นๆจะได้ ตัดคลิปด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ เดินทางอยู่ในตอนนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องรถเนาะรถบรรทุกเนี่ยเรื่องยางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฝนตกบ้างแดดร้อนบ้างอย่างเงี้ย มันจะทำให้ยางเราเนี่ย ไม่ค่อยเกราะถนนเท่าไหร่ถ้าอากาศร้อนก็ยางมันก็จะมีแรงดันสูงแต่ถ้าอากาศเย็นก็ดีไปหน่อยนึงโอเคงั้นผมขอตัวก่อน ขอนอนก่อนนะแล้วไว้เจอกันใหม่เย็นๆนะครับบ๊ายบาย